กับทุกสภาวะเลยลูกนะ ไม่ว่าจะลักษณะว่านอกหรือว่าในก็ไปด้วยกันเลย ไม่มีขอบเขตไปด้วยกันเลยกับทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ใช่พยายามจะหนีจากมันไม่ใช่พยายามจะหลบจากมัน ไม่ใช่พยายามจะทิ้งมันมหากรุณาเนี่ย มันไม่ใช่อะไรทิ้งอะไรแต่มันล้างไปด้วยกัน จะสภาวะจิตชนิดไหนอารมณ์ชนิดไหนก็ไม่มีขอบเขตไปด้วยกันเลยลูก จะนอกจะในก็ไม่มีขอบเขตไปด้วยกันเลยทั้งนอกทั้งใน จิตสภาวะไหนก็โปรดมันไปเลยลูกสภาพไหนก็โปรดไปเลย ไม่มีขอบเขตไปด้วยกันเลย ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันเลยลูก เวลาโปรดไปเลยลูกสภาวะไหนก็โปรดมันไปเลย ไม่ใช่หนีสภาวะลูก ตรัสรู้ช่วยสภาวะดับล้างสภาวะว่างล้างลักษณะ ไม่ใช่ไปจากมัน วิบากชนิดไหนก็ปลอดมันไปเลยลูก ไม่มีขอบเขตไปด้วยกันเลย ไปแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันเลยทุกอารมณ์ทุกความรู้สึกทุกความนึกคิดเนี่ย ทุกการรู้การเห็นทุกการสัมผัส ได้มันจะได้ดับล้างกันไป โปรดกันไป รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสก็โปรดกันไปเลยลูก ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันพร้อมรูปพร้อมเสียงพร้อมกลิ่นพร้อมรส พร้อมกายพร้อมจิตพร้อมนอกพร้อมใน ไม่มีขอบเขตไปด้วยกัน มหากรุณาเนี่ยไม่ได้ทิ้งสังสารวัฏ เออมันไม่ได้ว่างจากสังสารวัฏแต่มันว่างล้างสังสารวัฏ มหากรุณานี่ว่างล้างสังสารวัฏ ดับล้างสังสารวัฏไม่ใช่ดับจากสังสารวัฏลูก ไม่ใช่ดับจากอารมณ์ดับล้างอารมณ์ ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันกับทุกอารมณ์ ไม่ใช่หนีอารมณ์ ว่าดับล้างอารมณ์แทนเรียกว่าโปรด
Dập tắt rửa cảm giác thay thế vào
จิตชนิดไหนก็ไม่ใช่ว่าละจากมัน โลก
Tâm tính chất nào cũng phải là từ bỏ khỏi nó.
ดับล้างมันก็ไปด้วยกัน จิตชนิดไหนก็ไปด้วยกันกับทุกลักษณะจิต
Đi cùng nhau với mọi tính tâm.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันทุกความรู้สึกนึกคิดอารมณ์
Với mọi cảm xúc tâm trạng
ทุกลักษณะจิต
mọi đặc tính tâm,
นอกในก็ทุกลักษณะของนอกของใน
mọi đặc tính của ngoài trong.
มหากรุณาเนี่ยไม่ใช่ว่างจากสังสารวัฏลูกว่างล้างสังสารวัฏ
Trống không rửa luân hồi.
ไม่ใช่ว่างจากจิตว่างล้างจิต
Khỏi tâm, trống không rửa tâm.
ไม่ใช่ดับจากอารมณ์ดับล้างอารมณ์
Dập tắt rửa tâm trạng.
ไปด้วยกันไงลูกไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกัน
Không cả không cả không không đi
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาก็ไปด้วยกันกับทุกอารมณ์
đi cùng nhau với mọi tâm trạng.
ไม่มีขอบเขตก็ไปด้วยกันกับทุกอารมณ์เลยลูกไม่มีขอบเขตไปด้วยกัน
Không có giới hạn.
มันจะได้ล้างกันไปไม่ใช่ตัวปฏิเสธ
Thì rửa lẫn nhau
ไม่ใช่การปฏิเสธมหากรุณามันไม่มีเส้นแบ่ง
Đại từ bi
มหากรุณาไม่มีเส้นแบ่ง
đại từ bi
แต่ถ้าปฏิเสธแล้วมันก็มีเส้นแบ่งทันที
có từ chối còn có
มหากรุณาเนี่ยปลอดทุกอย่าง
Đại từ bi này
ว่างเนี่ยว่างล้างเนี่ยล้างทุกอย่าง
trống không rửa này
กิเลสไม่ใช่กิเลสก็เสมอกันหมด
không có từ chối, bình đẳng nhau hết.
ไม่มีขอบเขตไปด้วยกันเหมือนกันหมด
Giống nhau hết.
ไม่แม้กระทั่งตัวไม่เองไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันเหมือนกันหมด
Không cả không không đi cùng nhau.
ไม่ว่าจะจิตดีหรือจิตไม่ดีไม่ว่าจะวิบากหรือไม่วิบากก็ไปด้วยกันหมด
Đi cùng nhau.
ไม่ต้องแบ่งอะไรไม่ต้องแยกอะไร
Phân loại,
จะมีไม่มีก็ไม่เหมือนกันไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เหมือนกัน จะมีจิตไม่มีจิตก็ไม่เหมือนกันไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เหมือนกัน
Không cả không không giống
จะมีนอกมีในหรือไม่มีนอกไม่มีในก็ไม่เหมือนกันไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เหมือนกันโลกเรียกว่าดับล้างเสมอกันไป
Tắt rửa bình đẳng,
ตัดและตัดช่วยเสมอกันไปหมด
bình đẳng nhau hết.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาให้มันเต็มที่ไปด้วยกันกับทุกขณะจิตทุกอารมณ์ทุกความรู้สึกไปด้วยกันด้วย ไม่ใช่จิตไม่เอาจิตนะ ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันกับจิตที่มันมีและจิตที่มันไม่มีอะไรก็ตามทีเนี่ยไปด้วยกันนี่แหละลูก มันจะได้ว่างล้างกันไปคลายช่วยหลุดช่วยกันไป ยิ่งกว่าแม้กระทั่งตัวยิ่งกว่าเองไปด้วยกันนี่แหละทุกอย่าง ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาไปด้วยกันนี่แหละทุกสิ่งทุกอย่าง ยิ่งกว่าแม้กระทั่งตัวยิ่งกว่าเองไปด้วยกันนี่แหละ ทุกสภาพจิตทุกสภาพธรรม อะไรก็ไม่มีขอบเขตไปด้วยกันนี่แหละลูกมันจะได้ว่างล้างกันไปไร้ร่องรอยล้างกันไป ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอากันแบบไม่มีขอบเขต ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่กันแบบไม่มีขอบเขตก็ไปด้วยกันนี่แหละกับทุก ลักษณะทุกสภาวะ ทุกสถานการณ์ รอกันไปลูกมหากรุณาไปด้วยกันโปรดโปรดกันไป
Đại từ bi của sự tế độ, tế độ đi.
ไม่ใช่ไปปฏิเสธมันไม่ใช่ไปขัดแย้งกับมันไม่ใช่ไปหนีมันไม่ใช่ไปหลบมันทุกสิ่งทุกอย่าง อย่าใช้วิชาอสุรกาย
Đừng sử dụng bộ môn của Atula.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ก็ไปด้วยกันนี่แหละกับทุกความคิดทุกความรู้สึกทุกอารมณ์อย่าไปหนีมัน
Đừng đi
มันจะได้ดับล้างกันไป
Như thế thì dập tắt lửa nó đi.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันนี่แหละกับทุกขณะของการรู้ทุกขณะของการเห็น
Khoảnh khắc của sự biết
อย่าไปหนีมัน
không phải đi trốn khỏi nó.
มันจะได้ดับล้างกันไป
Lửa nó đi.
ไม่ใช่หลุดจากมันหลุดช่วยมัน ไม่ใช่ว่างจากมันว่างล้างมัน
Trống không rửa nó.
มหากรุณาไม่มีปฏิเสธสิ่งใด
Đại từ bi không có từ chối gì.
มหากรุณาแห่งการดับล้างว่างล้างเนี่ยมันคือทุกอย่าง
Mọi thứ
มันไม่มีเส้นแบ่ง
không có giải phân tách.
ไปด้วยกันเลยทุกขณะจิตนั่นแหละโลกไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เนี่ย
Không cả không
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเนี่ย
lấy cả
มันจะได้ดับล้างกันไปทุกขณะจิตว่างล้างกันไปทุกขณะจิต
trống không rửa đi mọi
จะว่าจะนอกหรือจะใน
như là trong hay là
ขอให้ไหมมันเต็มที่หน่อยไอ้ไหมมันทั้งไหมทั้งไม่ไหมมันเต็มที่เท่านั้นแหละ
cả không tuyệt đối.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอามันเต็มที่หน่อยเท่านั้นเอง มันก็มันก็ดับล้างกันไปแล้วลูกว่างล้างกันไปแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง จริงๆแล้วมันยิ่งกว่าคลายช่วยหลุดช่วยอีก
Còn hơn cả giải tỏa
มันไล่ร่องรอยล้างเลยในภาพดับล้างไล่ร่องรอยล้างเลยมันยิ่งกว่าคลายช่วยหลุดช่วยอีกไอ้คลายช่วยหลุดช่วยนี่มันเป็นผลข้างเคียงเฉยๆมันเป็นผลข้างเคียงเท่านั้นเอง
Nó chỉ là quả quả bề mặt
แต่เนื้อหาหลักของมันเนี่ยมันไล่ร่องรอยล้างเลยดับล้างเลย
rửa luôn.
ไอ้คลายช่วยหลุดช่วยนี่แค่ผลข้างเคียงเอง
Quả bề mặt
แค่เนื้อหาอริยะเอง
chỉ mỗi là cốt tủy.
ไร้ร่องรอยล้างเนี่ยดับล้างเนี่ยมันหมดทั้งอริยะหมดทั้งปุถุชน
Nó được hết cả
หมดทั้งอริยะหมดทั้งปุถุชน ลายช่วยหรือช่วยนี่มันแค่ผลข้างเคียงแค่อริยะ ผลเท่านั้นเอง
Mỗi là quả
มันก็ยังเกี่ยวด้วยทุกกิริยาอยู่ยังเกี่ยวด้วยสมุทัยกิริยาอยู่
còn là
ไอ้ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานี่เต็มที่เอาไว้ลูกมันจะไม่ได้แค่คลายช่วยหรือช่วยจะไล่ล่องรอยล้างช่วยว่างล้างช่วยดับล้างช่วยไปตามนั่นเอง แต่เต็มที่หน่อยดิ ไม่ใช่ปฏิเสธอารมณ์ ไปด้วยกันกับอารมณ์นั่นแหละก็โปรดมันไปดิ ก็ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันกับทุกอารมณ์นั่นแหละมันจะจัดหรือไม่จัด มันจะหนักหรือมันจะเบา มันจะวิกจิตมันจะวิกจิตหรือไม่วิกจิตก็ไปด้วยกันนั่นแหละลูก ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ล่ะถึงไหนถึงกัน
Đến đâu thì đến, đến đâu đến đó.
ทุกสถานการณ์กับทุกขณะจิตกับทุกสภาวะจิตถึงไหนถึงกัน
Mọi phải quan tâm đến đâu đến đó.
มันก็จบตรงที่จบช่วยนี่แหละไม่ใช่จบจากคอยจ้องจะจบจากมัน ที่มันจบก็เพราะจบช่วยนี่แหละ หมดเวรหมดกรรมนะทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิทุกอย่างอโหสิ
อโหส
อิโหสิ
อโหส
อิโหสิ
อโหสิ
นี่ โอ้โห โอเคแล้ว ทีนี้ได้เข้าประชุมกันหรือเปล่า
ครับเขาให้ไปตอนเช้า
กำลัง
ครับ
เมื่อคืนนี้พวกชายแดนเนี่ยที่มันตายมันมาที่นี่เลยนะมาได้เลย
ครับ
เออหลวงพ่อก็ลิงก์ไปหลายครั้งมันแล้วโอ้โหสีนี่มันมาได้
กลิ่นสาบสางเต็มไปหมดเลยครับ
เออ พวกผมมาแล้ว
กลิ่นสาบสางเต็มกุฏิเลย
คือเขามาได้ตั้งแต่แผ่บารมีให้แล้วก็โหสีไปให้นี่พากันมาได้กูสบายกูไม่ต้องไป
โปรด
หลุดช่วยกันหน่อย ก็ต้องโปรดอย่างนี้แหละมันภาคหยาบมันโปรดลำบากก็ต้องโปรดกันแบบภาคทิพย์นี่แหละนะ
ครับเดินทางลำบาก
เออ มันมันลำบากมันไม่เห็นมันไม่รู้เรื่องมันไม่รู้สึกมันสัมผัสกันไม่ได้เวลาเป็นภาคทิพย์แล้วมันก็สัมผัสท่านได้ สัมผัสอานุภาพมันได้มันเป็นยังไง พอลิงก์อโหสิเข้าไปมันก็ถึงกันหมดอ่ะ แล้วพอนึกถึงเนี่ยมันถึงหมดพอไปดูมันก็ถึงหมดเห็นหมดมันเรียบร้อยหมดแล้วอืม
ครับ
ก็ฟ้ากันไปนี่นั่นโน่น
ก็ได้พาขอขมากรรมอยู่ครับ
ภาคทิพย์จิตวิญญาณจะรู้ดีที่ไหนสว่างสวัยที่ไหนร่มเย็นเพราะมันเห็นนะ เออ เพราะความที่เห็นนี่แหละลูกความที่สัมผัสได้นั่น ก็เลย ก็เลย ดีกว่ามนุษย์หน่อย
ครับ
อืม มนุษย์นี่ยัง สมอยู่เลย <laughs> ใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่ สมอยู่เลยไม่เห็นภาพไง เราดีกว่ามนุษย์หน่อย
ครับ แต่ภาคทิพย์นี่
เออพวกมึงพวกมึงตายแล้วดีเนาะ ดีกว่ามนุษย์หน่อยมนุษย์มองไม่เห็นหาอะไรมีแต่เห็นหยาบๆมึงตายแล้วมึงยังเห็นแสงสว่างเห็นภาพสัมผัสได้ความร่มเย็น แล้วก็มาหาเออดีเนาะ
โหสิทีก็ซอฟเวทนาทีหนึ่งด้วย
สลายกำแพงให้เลย เลยกันแซดแหละ ภาคทิพย์เลยกันแซด ไปนะล่มโพ แผ่กันไปแล้วยิ่งพอแผ่บารมีให้มีกำลังเลย
ครับ
มีกำลังมามีกำลังไปแบบรวดเร็วขึ้นเลย ไม่ใช่อืดอาดแบบมนุษย์ด้วยอืม
ด้วยอานุภาพเลย
อนุภาพเลย ธุดงค์กันแบบคล่องแคล่วเลย อนุภาพดึงช่วยอนุภาพหอบหิ้วช่วย
ครับ
ไว้เลย ให้มีส่วนในมหาสังฆทานอะไรอย่างนี้เอออะไรที่ข้าวปลาอาหาร มหาสังฆทานทุกประเภทให้มีส่วนทั้งหมด นี่จะรับแขกมันตรงไหนคนเยอะ
ตอนแรกเห็นเขาบอกว่าจะให้ไปเจอหลวงพ่อที่ อาคารอเนกประสงค์
หรือจะโคนต้นไม้หมดเรื่องหมดราว
ร้อยสามสิบคนครับ
ร้อยสามสิบ ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอากันแบบไม่มีขอบเขต ไปกับทุกสภาวะลักษณะจิตลักษณะอารมณ์ จะได้ล้างกันไปไล่ล่องรอยล้างกันไปว่างล้างกันไป ไม่ใช่ปฏิเสธมัน อารมณ์ของพวกจิตวิญญาณมันยังมีอยากจะหนีอยากจะ มันหลบลูกระเบิดมันนั่นแหละ
ดิ้นรนอยู่
เออหนีมันอาการก็มีให้มันอยู่บ้าง กลัวหนีวิตกอะไร หนีจะหลบ อารมณ์ก่อนตายเป็นอย่างไรหลังตายแล้วมันก็อารมณ์ก็ติดค้าง แต่ไม่ตรงนี้ อะไรอะไรก็ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปกับทุกอารมณ์นั่นแหละ ดับล้างกันไป